ผลผลิตบ่ดีเลยบอก
หาเงินเดือนเลยอะ
เออ <laughs>
ดกดกตัดแต่งกิ่ง ว่าได้กินได้ชมก็เอาเลย ตัดแล้วเห็นแต่หน่วยล่ะมันค่อยงาม มันค่อยบ่หกหูหกตา
แม่น
เห็นบ่เบิ่ง <laughs> คุณลุนคินลินอยู่ พันธุ์นี่หยังเนี่ย
ต้นม่วง
แป้นพิจิตร
แป้นวิจิตรแป้นพิจิตร
นี่จะแป้นพิจิตรหนึ่งต้นแรกของเขาเลย
มีไหนบ่ไร้เม็ดหรือ
นี่แหละเนาะ
มี
มี
ไหนหลายคือหยังนี่
โอ้เดี๋ยวนี้ บักนาวหลายๆพันธุ์ดีจ้ะ
โอ้อากาศ
อันของบักไอ้นี่ก็ดีบ้านแพ้วนี่โอ้เปลือกบางน้ำหลายของมันแพ้ว
อันนี้พันธุ์หยังว่าเป็นหมากนี่
นี่มะนาว
แป้น
บักนาวหอมตัวหนึ่งนาวหอมบ้านเฮาเลยนี่
หน้าแป้นแต่ว่าบ่ทันได้เป็นหมาก
อันพูดกับแป้นพิจิตรคือกันบ่
เออ
บ่ตัวนั้นจะหอมอีหลีของน้าตัวนั้นเคย
ดกดก
นี่ต้นเนี่ยหอม
ได้กินอยู่มันหอม
เนี่ยแต่มันว่าทันได้เป็นหมากแต่ต้นพุ่นเด
เออ เป็นหมากสองหมาก
ต้นพุ่นเด
หอมแท้
ต้นพุทธเป็นพิจิตร
อ๋ออันนี้กับแป้นพิจิตรบ่ทันได้ตกแต่ง วันนี้เจ้าของเขามาเขาได้ตกแต่ง <laughs> หน่วยใหญ่อยู่ หวาน หวาน
ผู้บอกว่าขวัญไม่เห็ดบ้านไว้ทงนี่ยาอยู่ในขาว
โอ้ยจะสิขาดเพื่อนได้ติ
ฮะ
จะสิขาดเพื่อนได้ติมาอยู่ทงวันนี้แม่
โอ้อยู่พี่อากาศดีๆหนุ่มบ่นหวงหูคนบ่
โอ้ยมียายจุกเฒ่ามักคนเนาะบ่มีหมู่เฒ่าก็สิเบาหวานขึ้นซั่นตั่ว
อยู่บ่หนวกหูคนดีจ้ะ
เดี๋ยวตาดาวเราอยู่มาฟ้องให้เรา ต่อปลาแล้วความเหรอ
นั่นแหล้วบอกอีขวัญไม่เฮ็ดบ้านทง เพราะมันมีหลายๆหลังจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้หรอก